สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายห่อเงินควานป้อมนะคะ ขอฝากติดตามช่องพลายห่อเงินนะคะ อย่าฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายห่อเงินด้วยนะคะ วันนี้มาดูอาการห่อเงินนะคะ ควานก็บอกว่าห่อเงินถ่ายท้องค่ะ ควานให้กินใบอะไรคะนี่
สวัสดีครับ วันนี้มาดูอาการช้างครับผม
เป็นอะไรคะ
ท้อง
ฮะ
ท้องอันนี้ท้อง ถ่ายท้องครับ
อืม <laughs> ท้องตรงท้อง แล้วใบอะไรคะให้กินใบอะไรคะนี่
ต้นเต้ครับ
แก้ได้เหรอคะ
เต้ได้ ทำแต้มคนแก่โบราณ ให้กินอย่างนี้ครับ อ๋อ
ถ่ายท้องตั้งแต่เมื่อวานบ่
กำลังเป็นวันนี้
ตอนเช้าเหรอคะ เก็บขี้ก็เห็นใช่ไหม
ขี้เลี้ยวครับ ขี้ออกน้ำ
เก็บขี้ทำความสะอาดตอนเช้าก็เห็นว่า อาการเขาเป็นยังไง
อาการนี่ครับผมซึมซึม แบบเขาถ่ายท้องแบบอันนี้ แบบ เขาจะ ฟื้นร่างกายใหม่
ยืดตัวว่าอย่างนั้นเถอะโอ้ หนอ ยืดตัวเหมือนเด็กน้อยเลยค่ะแบบถ่าย ท้องถ่ายขี้ออกแล้วก็จะยืดตัว
ตากไหล
ไม่กินหญ้านะคะถ่ายท้อง
กินดี ยอดนะ นี่
ใครเอาขี้เยอะเนี่ย ใครเอาขี้เยอะ เอาไป เอาไป
เป็นยังไงคะควาน
ไปก็โอ
เพิ่นจะยืดตัวนะคะถ่ายท้อง ทุกครั้งนี่ ตื่นขึ้นมาก็เขาก็จะร้องกินนะคะ ควานมาทำความสะอาดตอนเช้า หญ้าก็ไม่กิน ขี้ก็เหลวนะคะ กินเกือบหมดแล้วนะคะ ให้กินเยอะอยู่ จะเป็นหนุ่มแล้วห่อเงิน ตายท้องนะ เป็นผู้บ่าวแล้วก็นิสัยดีๆด้วยนะครับ
นี่ขาไม่แข็ง นี่นะครับขาเขาไม่แข็ง เขาไม่
เป็นบางตัวขาเขา
ถ้าบางเชือกจะลงตัวขาบวมหน้าขาหลังก็บวม
แต่นี่ เวลาถ่ายท้องนี่ ถ่ายขี้เหลวตลอดใช่ไหมคะ
เร็วเร็ว
แม่
บางทีก็มีดิน
ดูนะฉันนั่งแบบนี้ด้วย
บางเชือกก็ชอบกินดินก็
แม่ตาดูให้ฉันหน่อยดิ
ถ่ายเหมือนกันครับ
แม่ตาดูให้ฉันหน่อยดิ นี่ฉันอยู่ทางอันนี้ดูรถใต้รถเข็น
เออเออ
แม่ตายหน่อยดิ
เออครับครับ อันนี้นะคะ เด็กน้อยเขาบอกว่า <laughs> เป็นเก็บขี้นะคะ ใครเก็บขี้คะนี่
อ่ะฮะ
โอ้เพราะหนูได้ช่วยเก็บไหม
เลิกกันแล้ว
อ๋อช่วยเก็บแล้ว
นี่จะเลี้ยวยังไงเนี่ย
เนี่ยมา
จะเลี้ยว
ไหนคะ จับให้ดูหน่อยวะ
อืม
<laughs> แล้วทำไมไม่เอาเททิ้งคะนี่ เอาไว้ทำไมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กน้อยก็อยากขี่รถซิ่งนะคะเนี่ย โรโพให้เขาเอาไปทิ้งอยู่นะคะขี้ สวัสดีครับหน่อยอันเนี้ยสวัสดีครับเนี่ยวะ
เอ้ยครับ
อันนี้ หนูจะขี่รถไปไหนนี่
เอาไปทิ้ง
ฮะปาคิน หนูจะขี่รถนี้ไปไหน ฮะ โอ้หนูจะขึ้นด้วย
มันหนักแล้วยังขึ้นอีก
<laughs> เดี๋ยวนะคะ <laughs> ความพิเศษ พยายามอยากขี่รถใส่มากเลยนะคะ <laughs> จะกระโดดลงนะครับปุ๊บ <laughs> ไม่ตกหรอกเหรอ
เมื่อกี้ฉันตกขี้เลย
อ๋อโหล
อยากขี่รถขี้
<laughs> อยากขี่ รถขี่นะคะเขาบอกว่ารถขี่พากิน
อยากขี่รถขี้ เอ้ยอ๋อ มันไปต่อยไปดูนะ
ดูอาการห่อเงินต่อนะคะ
แม่ไปต่อยด้วยฉันหน่อยดิ แม่ต่อยด้วยฉันหน่อย จะอยู่บนนี้
ก็ดูตอนเย็นนะคะว่าเขาจะอาการดีขึ้นหรือเปล่าถ้าอาการ ควาน
ด้วยฉันหน่อย
ควาน ควานป้อม
มีต่อยด้วยฉันหน่อย
ถ้าตอนเย็นอาการไม่ดีขึ้นจะทำยังไง พาไปหาหมอไหมคะ
นี่ต้มน้ำก็ได้ น้ำอุ่น สาด
สาดท้อง
สาดให้ ร่างกายเรา สดชื่น ค่อยเป็นได้นะค่อยดูตอนเที่ยง
ให้ลูก
นี่ไงดูพี่ของเงิน
คอยดูอาการตอนเที่ยงก็ไม่เป็นไรหรอวะ
แม่หนูไม่ไกลเลย แม่หนูจะไปไกลเลย
ไปไม่ได้
ไม่ค่อย อาการดีอยู่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยรุนแรง
เท่าไหร่ อาการยังโอเคครับ ยังพอดูได้
ไม่มีแรงร้องกินเลยเนาะถ่ายท้องนี่ <laughs> เดี๋ยวก็ตกน้ำ
แม่หนูไปได้หนูไปได้อะ
นี่เห็นไหมพี่หอเงินเขาถ่ายท้อง
แม่ดู ฉันรู้ได้ โอ้
สงสัยเขาอิ่มแล้วมั้งนั่น
โอ้ no.
คอยดูอาการตอนเย็นอีกนะคะรอบหนึ่ง
Oh no.
แทนที่จะหาคน
ฮะ
กินลำไยเท่นั่น หากกิน
เขากินได้เยอะแล้วนี่
ได้เยอะแล้ว ขมับก็ออกครับ ซึม
แม่หนูจะเอารถไถ
ขี้ไก่เนาะ
ที่ใจออกอีกแล้ว
แม่หนูจะเอารถ
ถ้ามีตัวเมียมาก็ดีเลยเนาะ
นี่
เขาหัดผสมพันธุ์อยู่นะคะถ้า มีตัวเมียก็เขาก็จะออกขี้ไก่ค่ะ ดันหาอะไรอีกนั่น
กินยาอ่อนโว้ ใส่ถุง
นั่นไงหญ้าเขาเจกมันก็อ่อนอยู่ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพลายห่อเงินด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ